สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะวันนี้แม่บ้านขายพระค่ะพี่เดินทางมาถึง EP ที่ 95 กันแล้วนะคะพี่ๆ 084-909158065 นะคะพี่เบอร์โทรติดต่อแม่บ้านนะคะพี่ขาสนใจโทรเข้ามาทักกันเข้ามานะพี่นะยังไงฝากพี่ FC ติดต่อ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยนะคะเรามาดูรายการแรกกันนะพี่นะรายการแรกเป็นพิษสมรเก่าลงรักเก่าๆกันเลยนะพี่ นี่นะคะพี่องค์นี้เป็นพิษสมรเก่านะพี่นะ นี่ค่ะลงรักเก่าๆกันเลยค่ะพี่ นี่นะคะพี่ เก่าๆร่อนๆกันแบบนี้เลยนะพี่นะ องค์นี้เป็นพิษสมรเก่าๆนะพี่นะ ชมกันนะคะพี่ สนใจโทรหรือทักไลน์มาได้นะพี่ที่เบอร์โทร 084-9158065 นะคะพี่ นี่นะคะ รูปภาพไม่ชัดเจนยังไงพี่โทรหรือทักไลน์กันเข้ามานะพี่นะ อ้าวรายการถัดมาองค์นี้เป็นสมเด็จเก่าปิดทองนะพี่นะมาในเลี่ยมแบบนี้นะพี่ นี่นะคะพี่ขาเป็นสมเด็จเก่าปิดทองกันนะพี่นะ นี่นะพี่เก่าๆกันเลยนะจ๊ะ แบบนี้เลยค่ะพี่ สนใจโทรกันเข้ามาทักกันเข้ามานะคะพี่ๆแม่บ้านจะถ่ายรูปเพิ่มเติมให้ค่ะ องค์นี้เป็นสมเด็จเก่านะพี่นะ ปิดทองแบบนี้นะคะพี่ นี่นะคะ ด้านหลังนะพี่นะ รูปภาพไม่ชัดเจนแม่บ้านพลิกไวหันไวกลับไม่ไปไวก็ติดต่อกันมานะพี่ขอรูปเพิ่มได้นะคะพี่ อันนี้เป็นสมเด็จนะคะพี่สมเด็จเก่าปิดทองเลี่ยมไว้นะคะพี่ นี่นะคะ สวยงามตามท้องเรื่องนะคะพี่คะอ้าวรายการถัดมารายการนี้เป็นพระปิดตาเนื้อผงนะพี่นะ นี่นะคะพี่เก่าๆกันแบบนี้เลยนะคะองค์นี้เป็นเนื้อผงนะพี่ นี่นะคะพี่องค์นี้เป็นเนื้อผงนะคะ นี่นะคะเก่าๆกันแบบนี้เลยจ้ะพี่จ๋า นี่นะคะพี่ ประมาณนี้นะพี่นะ เก่าๆกันแบบนี้เลยค่ะ องค์นี้เป็นพระปิดตาเนื้อผงนะพี่นะ พี่ที่สนใจดูให้ใช่ดูให้ชอบแล้วก็ติดต่อแม่บ้านเข้ามานะคะพี่ค่ะ นี่ค่ะ รายการถัดมานะพี่ รายการนี้เป็นเหรียญพระพุทธชินราชนะพี่นะนี่นะคะเป็นหลวงพ่อเกษมปลุกเสกปี17นะพี่มี2เหรียญนะคะพี่อันนี้1เหรียญแม่บ้านให้ดูเหรียญแรกกันก่อนนะคะพี่ขา เป็นเหรียญพระพุทธชินราชนะพี่ หลวงพ่อเกษมปลุกเสกนะคะองค์นี้ค่ะ มี2เหรียญนะคะพี่ขาปี17นะพี่นะ นี่นะคะ นี่ค่ะพี่อ้าวนี่เป็นเหรียญแรกนะคะพี่อันนี้เป็นเหรียญพระพุทธชินราชหลวงพ่อเกษมปลุกเสกนะพี่นะ นี่ค่ะเดี๋ยวแม่บ้านให้ชมอีกเหรียญหนึ่งนะคะพี่ นี่อันนี้เป็นอีกหนึ่งเหรียญนะพี่นะ เป็นเหรียญพระพุทธชินราชหลวงพ่อเกษมปลุกเสกค่ะพี่ขา นี่นะคะ ดูให้ใช่ดูให้ชอบนะคะพี่ๆดูให้ใช่ดูให้ชอบค่ะ โทรหรือทักไลน์กันเข้ามาขอรูปเพิ่มได้นะพี่นะ พี่ๆที่ add ไลน์ไม่เป็นโทรมานะคะ084-9158065ค่ะพี่ เดี๋ยวแม่บ้านจะ add ไลน์ถ่ายรูปเพิ่มให้ค่ะ นี่นะคะพี่องค์นี้เป็นชินราชหลวงพ่อเกษมปลุกเสกปี17นะคะพี่ขานี่เป็นองค์ที่2แล้วแม่บ้านมีมาให้ชม2องค์นะคะพี่วันนี้ค่ะ อ้าวรายการถัดมานะพี่รายการนี้เป็นยักษ์นะพี่นะ อันนี้เป็นยักษ์วัดเจดีนะพี่วัดเจดีสถานนะคะพี่ขามีต่อโค้ดค่ะ เป็นเหรียญรูปไข่แบบนี้นะพี่นะ สีสันนี่ตามส่องเลยนะพี่ นี่นะคะเป็นยักษ์วัดเจดีสถานนะพี่นะ นี่เป็นด้านหลังนะพี่นี่มีตอกโค้ดตรงนี้นะคะพี่ นี่นะคะพี่ด้านหลังเป็นลักษณะยันแบบนี้ค่ะ ขอบเหรียญนะคะพี่นี่นะคะขอบเหรียญเป็นแบบนี้ค่ะพี่ พลิกไวหันไวดูไม่ทันยังไงรบกวนพี่ๆโทรหรือทักไลน์กันมานะพี่นะ นี่นะคะอ้าวรายการถัดมานะพี่รายการนี้เป็นพระสังกัจจายเลี่ยมเก่านะพี่นะ นี่นะคะพี่เป็นเลี่ยมเก่าเก่าๆกันเลยค่ะพี่ขา นี่นะคะ เป็นพระสังฆจายเลี่ยมเปิดหน้าเก่าๆเลยนะพี่ปิดด้านข้างแล้วก็มีด้านหลังแบบนี้นะคะพี่ขา นี่นะคะ เป็นพระสังฆจายเลี่ยมเก่านะพี่เลี่ยมเปิดหน้าเปิดหลังปิดด้านข้างสองข้างนะคะพี่ขา ชมกันนะพี่เก่าๆกันเลยค่ะสีสันตามส่องเลยนะพี่นะ เปิดใต้ฐานนะพี่ใต้ฐานเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ นี่นะคะพี่ๆค่ะ องค์นี้เป็นพระสังกัจจายเลี่ยมเก่านะคะพี่ นี่นะคะ อ้าวรายการถัดมารายการนี้เป็นขุนแผนพายคู่เนื้อดินนะพี่นะ แม่บ้านให้ชมนะพี่ นี่ค่ะ เป็นขุนแผนพายคู่นะพี่นะ องค์นี้เป็นเนื้อดินนะจ๊ะ เก่าๆกันเลยค่ะพี่ขานี่นะคะพี่ เป็นเนื้อดินเก่าๆนะพี่นะ นี่ค่ะเป็นลักษณะประมาณนี้นะคะพี่ขา ดูให้ใช่ดูให้ชอบนะพี่ ใช่ชอบแล้วก็โทรหรือทักไลน์กันมานะคะพี่ ขอรูปเพิ่มได้จ้า พี่ๆท่านใดที่ add ไลน์ไม่เป็นนะพี่โทรเข้ามาเดี๋ยวบันจะ add ไลน์ถ่ายรูปเพิ่มให้ค่ะ องค์นี้เป็นขุนแผนพายคู่นะคะพี่ขาเป็นเนื้อดินค่ะ ติดต่อกันเข้ามาได้นะพี่นะ นี่นะคะ ประมาณนี้เนาะพี่เนาะนี่ค่ะเป็นขุนแผนพายคู่นะพี่นะ อ้าวรายการถัดมาเป็นเหรียญเจ้าแม่กวนอิมหลวงปู่โต๊ะนะพี่นะมาในเลี่ยมแบบนี้นะพี่ นี่นะคะพี่องค์นี้เป็นเหรียญเจ้าแม่กวนอิมหลวงปู่โต๊ะนะคะพี่ขา นี่ค่ะเป็นลักษณะประมาณนี้เนาะพี่เนาะ นี่นะคะด้านหลังนะพี่ สีสันตามส่องเลยนะคะพี่ขา นี่นะคะหลวงปู่โต๊ะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะพี่เป็นเหรียญเจ้าแม่กวนอิมหลวงปู่โต๊ะนะคะพี่ขานี่ค่ะ สีสันตามส่องเลยนะพี่นะ นี่นะคะพี่ค่ะ รายการถัดมาพี่รายการนี้เป็นพระผงกลีบบัวหลวงปู่โต๊ะนะพี่นะ นี่ค่ะ นี่เป็นกลีบบัวหลวงปู่โต๊ะนะพี่จ๋า เลี่ยมไว้นะพี่ นี่นะคะสีสันตามส่องเลยนะพี่นะ อันนี้เลี่ยมไว้นะคะพี่องค์นี้เลี่ยมไว้นะคะอันนี้เป็นพระกลีบบัวหลวงปู่โต๊ะนะพี่นะ นี่ค่ะ เป็นลักษณะเลี่ยมไว้นะคะพี่ด้านหลังเป็นยันแบบนี้นะคะพี่มีชื่อหลวงปู่โต๊ะนะพี่ นี่นะคะ เป็นพระกลีบบัวหลวงปู่โต๊ะเนาะพี่เนาะอ้าวรายการถัดมารายการนี้เป็นขุนแผนนะพี่เอ้ยพูดผิดกับ <laughs> เป็น สมเด็จนะพี่โอ้แม่บ้านก็ขอกราบขอโทษพี่ๆด้วยนะคะพี่ องค์นี้เป็นสมเด็จลงรักปิดทองนะพี่นะ นี่ค่ะพี่เก่าๆกันเลยนะพี่ นี่ค่ะ โอ้สุดยอดเลยค่ะพี่ขาเก่าๆกันเลยจ้ะ ดูกันดูกันดูให้ใช่ดูให้ชอบนะพี่นะ นี่นะคะอันนี้เป็นสมเด็จปิดทองนะพี่เก่าๆกันเลยจ้ะ นี่นะคะลูกมีปิดทองลงรักนะพี่รักเก่าๆเริ่มร่อนแล้วนะคะ สนใจรีบโทรหรือทักไลน์มานะคะพี่ๆค่ะ นี่นะคะพี่ นี่นะคะพี่ขา เป็นสมเด็จนะพี่นะองค์นี้เป็นสมเด็จเก่านะพี่ปิดทองลงรักร่อนๆละรักร่อนออกแล้วนะพี่นะ นี่นะคะ เป็นลักษณะประมาณนี้นะพี่นะสวยงามนะพี่องค์นี้เก่ามากๆเลยค่ะ อ้าวรายการถัดมานะพี่รายการนี้เป็นเหรียญกรมหลวงชุมพรเลี่ยมเก่าๆไว้เลยนะคะพี่ขานี่ค่ะ นี่นะคะพี่องค์นี้เป็นเหรียญ กรมหลวงชุมพรนะคะพี่เลี่ยมเก่าไว้นะคะพี่ นี่นะคะ เลี่ยมเปิดหน้าเปิดหลังไว้นะพี่ นี่ค่ะพี่เป็นลักษณะเหรียญนะพี่ คือแบบเก่าๆกันไปเลยค่ะ เป็นลักษณะประมาณนี้นะพี่นะ นี่นะคะพี่เป็นเลี่ยมเปิดหน้าเปิดหลังไว้นะคะพี่ขา นี่นะคะ สวยงามตามท้องเรื่องค่ะพี่ๆค่ะ อ้าวรายการถัดมาเป็นพระกิ่งนะคะพี่เป็นพระกิ่งเนื้อทองผสมนะคะพี่ นี่ค่ะ ดูรายละเอียดกันเนาะพี่เนาะนี่นะคะรายละเอียดนี่นะพี่นะเป็นลักษณะเนื้อเก่าๆแบบนี้เลยค่ะพี่ องค์นี้เป็นเนื้อทองผสมนะพี่นะ ทองผสมเก่าๆกันเลยค่ะ นี่ค่ะพี่เป็นลักษณะพระกิ่งเนื้อทองผสมนะพี่นะ เป็นลักษณะแบบนี้ค่ะพี่ นี่เป็นด้านหลังนะพี่นะ นี่นะคะพี่นี่เป็นลักษณะพระกิ่งนะพี่ เนื้อทองผสมนะพี่นะ นี่ค่ะดูให้ใช่ดูให้ชอบค่ะพี่ดูให้ใช่ดูให้ชอบนะคะ ใช่ชอบแล้วก็สามารถโทรหรือทักไลน์กันเข้ามาหาแม่บ้านได้ค่ะพี่ สามารถขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้นะคะพี่ 084-9158065 แม่บ้านเบอร์เดียวเบอร์เดิมจ้า อ้าวรายการถัดมาเป็นสมเด็จเก่าเลี่ยมเก่านะพี่นะ นี่ค่ะเป็นเลี่ยมเปิดหน้าอย่างนั้นแล้วก็เป็นลักษณะเปิดร้านหลังนะพี่แบบนี้นะคะ แม่บ้านให้ดูข้างหน้านะพี่อันนี้ค่ะ อันนี้เป็นเนื้อสมเด็จนะพี่นะ เก่าๆกันไปแล้วค่ะพี่ค่ะ เป็นเลี่ยมลักษณะเลี่ยมแบบนี้นะพี่เป็นถักๆด้านหน้าแบบนี้สวยค่ะพี่สวยงามนะพี่นะ เนื้อสมเด็จก็ดูเก่านะพี่ นี่นะคะพี่ นี่เป็นด้านหลังนะพี่นะด้านหลังเปิดลักษณะนี้นะพี่ เปิดเป็นลักษณะแบบนี้นะคะองค์นี้เป็นเลี่ยมด้านหลังเปิดแบบนี้นะพี่นะ นี่นะคะพี่ องค์นี้เป็นสมเด็จเก่าเลี่ยมเก่าจ้าสนใจนะพี่นะ 084-9158065 โทรหรือทักไลน์กันมานะพี่นะ อ้าวรายการถัดมานะคะพี่รายการนี้เป็นเหรียญหลวงปู่เผือกนะคะพี่วัดสาลีโขเป็นลักษณะเหรียญสี่เหลี่ยมแบบนี้นะพี่นะ มาในเลี่ยมนะคะพี่ องค์นี้เป็นเหรียญหลวงปู่เผือกวัดสาลีโขนะคะพี่ขา นี่ค่ะ นี่นะคะพี่ๆเป็นเหรียญออกสีเขาเรียกอะไรสีออกดำๆกลมๆสีกลมดำๆนะพี่นะ นี่นะคะพี่องค์นี้เป็นเหรียญหลวงปู่เผือกนะคะพี่วัดสาลีโขนะคะ นี่ค่ะ เป็นลักษณะด้านหลังเป็นยันแบบนี้นะพี่นะ นี่ค่ะพี่ นี่นะคะพี่องค์นี้เป็นเหรียญหลวงปู่เผือกนะพี่นะวัดสาลีโขมาในเลี่ยมนะพี่เลี่ยมพลาสติกแบบนี้นะคะพี่ นี่ค่ะ รายการถัดมานะคะพี่รายการนี้เป็นรูปถ่ายหลวงพ่อปานวัดบางเฮียนะคะพี่ขา นี่แม่บ้านพูดตามชื่อวัดนะพี่นะ ไม่ได้พูดไม่เพราะประการใดนะพี่นะยังไงต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ๆไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ องค์นี้เป็นรูปถ่ายหลวงพ่อปานนะคะพี่ นี่นะคะด้านหลังเป็นยันแบบนี้นะพี่ นี่ค่ะ พี่ๆที่สนใจโทรหรือทักไลน์กันเข้ามานะพี่นะ ขอรูปเพิ่มได้จ้า 084-915-8065 นะพี่ นี่ค่ะองค์นี้เป็นรูปถ่ายหลวงพ่อปานวัดบางเฮียนะคะพี่ นี่เป็นลักษณะประมาณนี้เนาะพี่เนาะ อ้าวรายการถัดมานะเป็นพระปิดตานะพี่นะพระปิดตาหลังแบบลงรักปิดทองเก่าๆกันเลยค่ะพี่ นี่นะคะพี่รักเริ่มล่อนออกแล้วนะพี่นะ พี่ๆที่ชอบพระปิดตาเก่าๆไม่ควรพลาดนะคะพี่ขา นี่ค่ะองค์นี้เป็นพระปิดตานะพี่หลังแบบนะพี่นะมีลงรักปิดทองรักล่อนออกเก่าๆกันไปเลยค่ะพี่ นี่ด้านหลังนะพี่ นี่เป็นลักษณะแบบนี้นะคะพี่ขา นี่นะคะ องค์นี้เป็นพระปิดตาลงรักหลังแบบนะพี่นะปิดทองด้วยค่ะรักล่อนๆเก่าๆกันไปเลยค่ะพี่ นี่ค่ะเป็นลักษณะประมาณนี้เนาะพี่เนาะสวยงามตามท้องเรื่องนะคะพี่เอารายการถัดมานะพี่ รายการนี้เป็นเหรียญหลวงปู่หมุนลงยานะพี่นะ นี่ค่ะ เป็นลักษณะเหรียญหลวงปู่หมุนลงยานะพี่นะ นี่นะคะพี่ เป็นเหรียญหลวงปู่หมุนลงยานะคะพี่ขาเป็นลักษณะเหรียญแบบนี้นะพี่นะ รูปภาพไม่ชัดเจนยังไงต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ รบกวนพี่ๆโทรหรือทักไลน์กันเข้ามานะพี่นะ เดี๋ยวแม่บ้านจะถ่ายรูปเพิ่มให้ค่ะ นี่นะคะพี่ องค์นี้เป็น เหรียญหลวงปู่หมุนลงยานะพี่นะนี่เป็นด้านขอบนะคะ นี่นะคะพี่ เป็นลักษณะประมาณนี้เนาะพี่เนาะ ค่ะ อ้าวรายการถัดมานะคะพี่เป็นพระเนื้อดินวัดจุฬามณีนะคะพี่ขา เป็นเนื้อดินเก่าๆมันๆเลยค่ะพี่ นี่นะคะองค์นี้เป็นพระเนื้อดินวัดจุฬามณีนะพี่นะ สีสันตามแม่บ้านส่องเลยค่ะพี่ขา พี่ๆสนใจโทรหรือทักไลน์มานะพี่นะ084-9158065ค่ะ นี่นะคะพี่ อันนี้เป็นพระเนื้อดินวัดจุฬามณีนะพี่นะลักษณะเป็นด้านหลังนี่เหมือนแบบเป็นคล้ายๆลายนิ้วมือนะพี่ มีเป็นร่องรอยลายนิ้วมือนิดหน่อยนะคะพี่ นี่นะคะ อ้าวรายการถัดมาเป็นแหนบหลวงพ่อเขียนนะคะพี่ขา นี่นะคะพี่เป็นลักษณะแหนบหลวงพ่อเขียนนะคะพี่ มีชื่อหลวงพ่อติดเป็นแหนบแบบนี้นะคะ เป็นออกสีทองทองฟ้านะพี่นะ นี่เป็นออกสีทองทองนะพี่ตรงนี้เป็นสีฟ้านะพี่นะ แหนบหลวงพ่อเขียนนะคะพี่องค์นี้เป็นแหนบหลวงพ่อเขียนนะคะพี่ นี่ค่ะดูให้ใช่ดูให้ชอบนะคะพี่ดูให้ใช่ดูให้ชอบค่ะ ใช่ชอบแล้วก็สามารถโทรหรือทักไลน์กันเข้ามาแม่บ้านได้นะพี่นะสามารถขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้ค่ะพี่ พี่ท่านใดที่ add ไลน์ไม่เป็นโทรมานะคะเดี๋ยวแม่บ้านจะ add ไลน์ถ่ายรูปเพิ่มให้ค่ะองค์นี้เป็นจระเข้หลวงพ่อสนิทเลี่ยมเก่านะพี่นะ นี่นะคะพี่ เลี่ยมไว้แบบนี้เป็นจระเข้หลวงพ่อสนิทนะพี่นะ มีลักษณะเป็นตอกโค้ดตรงนี้นะพี่ ไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะคะพี่ขา อยู่ในเลี่ยมนะพี่ดูยากนะคะพี่ขา ยังไงรบกวนที่พี่โทรหรือทักไลน์มานะ เดี๋ยวแม่บ้านจะถ่ายรูปเพิ่มให้ค่ะ องค์นี้เป็นจระเข้หลวงพ่อสนิทนะพี่นะ นี่นะคะเป็นจระเข้เลี่ยมเก่าๆเลยค่ะพี่ นี่ค่ะเป็นลักษณะประมาณนี้นะพี่นะเป็นจระเข้นะคะพี่ค่ะ อ้าวรายการถัดมารายการนี้เป็นปลาเงินปลาทองหลวงพ่อจงนะพี่นะ มีสองตัวห่วงคู่แบบนี้นะคะพี่ นี่ค่ะ นี่เป็นปลาเงินปลาทองนะพี่นะ ปลาเงินปลาทองหลวงพ่อจงนะคะพี่ขาเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะพี่นะ นี่นะคะเหมาะสำหรับเอาไปแบบเขาเรียกยังไงอะห้อยหน้ารถเนาะพี่เนาะกำลังสวยเลยค่ะแบบนี้ค่ะ นี่นะคะพี่องค์นี้เป็น ปลาเงินปลาทองนะคะพี่หลวงพ่อจงนะคะพี่ขานี่ค่ะ เป็นลักษณะแบบนี้นะพี่นะสนใจโทรหรือทักไลน์กันเข้ามานะพี่ 084-9158065 นะพี่จะโทรหรือทักไลน์ก็ได้ค่ะ องค์นี้เป็นพระปิดตาหลังแบบลงรักปิดทองนะคะพี่ นี่นะคะเป็นพระปิดตาหลังแบบนะคะพี่ ลงรักนะพี่นะปิดทองค่ะองค์นี้นะคะพี่ นี่นะคะ องค์นี้เป็นพระปิดตาหลังแบบนะคะพี่ๆลงรักปิดทองค่ะ นี่ค่ะ เป็นลักษณะประมาณนี้นะพี่นะ สวยงามตามท้องเรื่องนะพี่เก่าๆกันไปเลยค่ะ นี่นะคะ อ้าวรายการถัดมานะพี่รายการนี้เป็นพระผงนะคะพี่ พระผงวัดชนะสงครามนะพี่นะ นี่ค่ะเป็นออกสีดำๆแบบนี้นะพี่นะชมนะพี่นะ นี่นะคะองค์นี้เป็นพระผงวัดชนะสงครามนะพี่ เป็นลักษณะประมาณนี้นะคะพี่ขานี่ค่ะ เป็นพระผงวัดชนะสงครามพี่ ดำๆกันแบบนี้เลยนะพี่นะสีสันตามส่องเลยค่ะพี่ขา นี่นะคะเป็นลักษณะ แบบนี้นะพี่นะ ยังไงรบกวนที่พี่โทรหรือทักไลน์มานะพี่ถ้ารูปภาพไม่ชัดเจนนะคะ นี่ค่ะองค์นี้เป็นพระผงวัดชนะสงครามนะพี่นะนี่นะคะ อ้าวรายการถัดมาเป็นยักษ์นะพี่นะ เป็นยักษ์เลี่ยมเก่านะพี่นะ นี่นะคะพี่ นี่ชมเนื้อนะพี่นะเนื้อเป็นแบบนี้นะพี่นะ เป็นยักษ์เลี่ยมเก่านะคะพี่นี่ค่ะสวยงามตามท้องเรื่องนะคะ พี่ๆที่สนใจโทรหรือทักไลน์กันมานะพี่นะ084-915-8065นะคะพี่ดูให้ใช่ดูให้ชอบแล้วก็โทรหรือทักไลน์กันมานะพี่นะ อ้าวยังไงวันนี้ฝากพี่ FC ทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะคะ พี่ๆท่านใดที่สนใจสามารถโทรหรือทักไลน์กันเข้ามานะพี่นะ084-915-8065ค่ะพี่ อ้าววันนี้แม่บ้านก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะคะพี่ นี่ค่ะยักษ์ตัวนี้ด้านหลังมีจานนะคะพี่ขาด้านหลังมีจานเก่าๆกันไปเลยค่ะพี่ เลี่ยมเก่ายักษ์ก็เก่านะพี่นะ ยังไงสนใจโทรหรือทักไลน์กันเข้ามาค่ะพี่ วันนี้ถ้าแม่บ้านพูดผิดพูดไม่ถูกทำอะไรไม่ถูกต้อง รูปภาพไม่ชัดเจนยังไงรบกวนที่พี่โทรหรือทักไลน์ ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ทุกคนไว้ณที่นี้ด้วยนะคะพี่ขา วันนี้แม่บ้านขอจบคลิป EP ที่ 95 ไว้เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ